idea2click ขอนำเสนอนวัตกรรมใหม่สำหรับการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ของคุณ เครื่องพิมพ์เคสที่เล็กที่สุดในโลก Micro 3D Vacuum 2 in 1 น้ำหนักเพียง 6 กิโลกรัมเท่านั้น สามารถพกพาไปไหนก็ได้อย่างสะดวกและง่ายดาย idea2click เปิดตัวเป็นเจ้าแรกในไทย เพราะเราเป็นผู้นำอันดับหนึ่งเรื่องการพิมพ์เคส เครื่องพิมพ์เคสระบบสุญญากาศ Micro 3D Vacuum 2 in 1 รวม 2 วัสดุที่ขายดีที่สุดมาไว้ด้วยกัน คือการพิมพ์เคสแบบระบบฟิล์ม 3D ซึ่งสามารถทำเคสได้อย่างง่ายดาย รวดเร็ว ไม่ต้องห่อกระดาษ และยังสามารถพิมพ์ถ้วย หรือกระติกน้ำได้ถึงครั้งละ 4 ใบ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น จาน หรือคริสตัล ตัวเครื่องเล็กกระทัดรัด สามารถยกและพกพาไปทำเคสได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นที่ร้านหรือตลาดนัด สามารถให้ลูกค้าของท่านรอรับได้เลย สนใจติดต่อเราได้ที่ 085-240-6098 083-034-0895 เว็บไซต์ www.idea2click.com หรืออีเมล idea2click@gmail.com idea2click จินตนาการที่ไม่สิ้นสุด